ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผม แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปนี้พี่มีเว็บสุ่มบัญชีแท้มายคราฟกับวิธีปั๊มเงิน wallet มาแนะนำกันนะครับผม เว็บท่านสโตร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปสุ่มก็อย่าลืมเติมเงินกันก่อนนะครับผม แล้วก็เลือกวิธีการเติมเป็น wallet ซองของขวัญนะครับผม ดูวิธีการเติมตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่กดเข้าไปดูได้เลยนี่ครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการเติมให้ดูนะครับผมก็นะครับให้ทุกคนเข้าแอป True Wallet นะครับแล้วก็หาคำว่าซองของขวัญนะครับผมช่องแรกให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับผมช่องที่ 2 ให้เปลี่ยนเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับส่วนอันที่ 3 ก็ใส่เลข1ไปนะครับผมนี่ครับแล้วก็กดสีเหลืองนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับผมแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับมีสุ่มบัญชีแท้มายคราฟด้วยนะครับผมนี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ของรางวัลก็มีประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรคุ้มมาเดี๋ยวพี่จะมาทำการสุ่ม wallet เลยนะครับผมก็นี่ครับครั้งละ55เครดิตนะครับผมนี่ครับครั้งแรกไปเลยนะครับผม100 บาทนะครับผมโหกำไรนะเนี่ยทุกคนผมขออนุญาตสุ่มต่อไปอย่างนั้นทุกคน มารอบสุดท้ายแล้วทุกคนเราจะได้กี่บาทนะครับผมเฮ้ย 1,000 บาทเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับเงินนะครับผมโอเคให้มันกดโอเคนะครับแล้วก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับผมแล้วก็จะมีลิงก์ wallet ให้เรารับนะครับผมให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็กดรับได้เลยนะครับผม นี่ครับผมแค่นี้เองง่ายๆโอเคครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผม
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ในมินิเกมซ่อนแอบนะครับผมเป็น map ที่เราทำการหามาแล้วแต่เราตกแต่งเองนะครับผมใช่ไหมบอส
ใช่แล้วครับผม
กูก็ตกแต่งนะ
แล้วมันทำอะไรกันอะฮะ
ผมเป็นพยานให้ครับ
กูก็ตกแต่งนะ
ใช่แล้วทุกคนเลยทุกคนใช่แล้วใช่แล้ว
ยกหัวยกหัว
ใช่แล้ว
ยกหัวยกหัว
โยกโยกพี่ เอางี้แล้วกัน
บอกกติกา
เอางี้แล้ว
เปิดเลยอ๋อ
ไอ้
บอกกติกา
บอกกติกาผม
เออมาเล่นอะไรเนี่ย
ก็จะมีอันนี้ไว้เราจะทำการสุ่มตรงข้างบนนะเราต้องมาดูข้างบนก่อนดีๆนะถึงจะรู้เรื่องชื่อ
วัน
คือเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันใช่ไหม
วัน
ใช่แล้วฟรีกี้
ใช่แล้วครับฟรีกี้
กติกาเป็นไงอะเฟรม
ใช่ กติกาก็จะมีเราจะมาทำการสุ่มหาคนเป็นตรงนี้เว้ยใครได้บล็อกวูสีแดงเราก็จะทำการเป็นนะครับผมใครได้สี
กติกาเหมือน ใช่แล้ว
อืม
ฟ้าก็ไม่ได้เป็นใช่
อ๋อ
อ่ะมาผมเริ่มเลย 3 2กด
อ๋อ
ยัง
ยังยังยัง
อธิบายกติกาไม่หมดเลย
ทางรีบรีบเหรอ
รีบอ่ะพี่อ่ะ
บอกรีบบอกรีบบอก
เออ แล้วก็จะมีพอสุ่มเสร็จปุ๊บเราต้องเอาของจากตรงนี้เว้ยอันนี้คือของคนที่ไม่ได้เป็นอันนี้คือของคนที่เป็นเว้ย
อ๋อ อ๋อแล้วกล่องเอาไว้ทำอะไรวะเพื่อน
กล่องเอาไว้แต่
ช่างมันเอา
เอาไว้คนสองที่เป็นอ่ะ
แค่ของไปอ่ะเอาแค่ของไป
ไม่ถ้าเกิดคนที่สองที่เป็นก็เอาเปิดกล่องเอาอ่ะ
อ๋อ โอ
ประมาณนั้น
อ๋อประกอบแล้วจะได้ของ
เคโอเคโอเค อ
ใช่แล้ว
เสร็จแล้วครับ
ืม
อย่างนี้นี่เอง
ใช่พอเอาของเสร็จแล้วเราจะกลับจับเวลาสัก1 นาทีให้คนซ่อนทุกคนไปหาเว้ย
อ่าฮะ
และให้เวลาสัก10
อ๋อโอเคโอเค
ได้คนซ่อนทุกคนไปหา
นาทีให้คนหา
โอเค
ให้เขาส่วนคนไปหา
มา
ให้คนหาไปหา
จะกด 3 2 1กด
ใช่ใช่ให้คนหา
ให้คนหาไปหา
ปุ่มกันเลย
ไปหา
คนซ่อน
โอเคครับคุณบอสเป็นนะครับเจอกัน
ไอ้บอสเป็น
คุณบอสเป็น
โอเค
ไอ้บอสเป็นไป
พี่บอสเป็น
อะไรวะเนี่ยแก่เอ้ย
เลยครับผมเลย
แล้วใครจับเวลาไอ้บอสจับเวลาเลยมึงอ่ะ
พี่บอสจัดเลยครับ
เดี๋ยวเวลาเลย
จะเวลา1 นาทีแล้วผมโอเคครับเจอกันชาติ
แค่กี่นาทีอะ
อือ
หน้านะครับ
1 นาทีครับผม
โอเคครับ
ไปแล้วครับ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 
จับไปเลยจับไป
ไปแล้ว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 
โอ้
เลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยกูติดอะ โอ๊ยโอ๊ยกูทำไมกูเจ็บวะ
ไม่หรอ แต่ไกด์อย่างหนึ่งก็คือห้าม
ไปแล้ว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 
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ออกจากบ้านเว้ย จริงๆมาได้นะเอาตาย
<laughs>
เสียม้าพี่โต๊ดเสียม้าเฮ้ยโคตรเนียนโอ้โหกูเนียนมากเว้ยเฮ้ยไม่เนียนละเฮ้ย
ตอนไหนดีอะ
เออเนียนเออ
ตอนนี้เหลือเวลา
เออตรงนี้แหละเฟรม
ตรงนี้คนเนียนอ่ะเออ
40 วินาที
<laughs> พี่โต๊ด
มันเห็นชื่อเราเปล่าวะ
ไอพี่บอส
ไม่เห็นไม่เห็น
พี่บอสเดินไปไหนอะพี่บอสพี่
ไม่เห็นเลย
ใช่
บอสเดินไปไหนอะ
ยังไม่ได้เริ่มครับพี่แก
ยัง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 ไม่เริ่มยังไม่เริ่มใจเย็นยังไม่เริ่ม
โอ้ย โอ้ยพี่น็อตผมเห็นพี่ด้วยอ่ะ
แอบตรงนี้ใช่ไหมพี่โต๊ด
ปรับปุ่มแป๊บปรับ
เอ้ยผมเห็น
มีเวลา
ปุ่มแป๊บ
พี่ด้วย
ในการหากี่นาทีฟิล์ม
ได้ได้เวลาหา10 นาทีไหม
โอ้ย
หาเลยก็ได้นะหาเลย
จริงหาอะไรก็ได้นะ
เวลาในการหากี่นาทีฟิล์ม
10 นาที
10เลยนะ
นะ
10เลยอ่ะห้าไหม
10เลยเหรอห้าก็พอ
แบบมันน้อยอ่ะ
5ไป 5 7 7 7 7ไป7
5 นาทีพอ
7 6 6 6ไป6
จัดไป
6 นาที6นาที
หก <laughs> ไม่ได้เตรียมการอะไรกันเลยเรา
จับเวลา
ขยับได้ตอนนาทีที่เท่าไหร่เหรอขยับได้ตอนนาทีที่เท่าไหร่เหรอ
วะอยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ
มันอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
ขยับได้จะเรื่อยๆเลย
ขยับได้เรื่อย
เปลี่ยนที่ก็ได้แล้วแต่
คนแอบอ่ะ
ๆเหมือนวิ่งไล่จับอ่ะ
มันเข้าทางไหนวะอ๋อกูเห็นแล้ว
เห็นแล้วผมก็เห็น
นี่มีทางเข้าอยู่
มาดีมาดีมาดีอยู่ไหนกันวะเฮ้ยทำไมรถมาอยู่เนี่ย
แน่นอน
มันต้องมีคนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาด้านล่างชัวร์
ใช่หรอวะแก
ใช่หรอ
ใช่แล้วดิ
ใช่เหรอวะแก
ใช่
ใช่เหรอแก
มันอยู่ชั้นสองกันทุกคนมันอยู่ชั้นสองกัน
ใช่หรอ
ใช่หรอ
ไอ้ฟิล์มปรับเป็น normal หน่อย
ปรับแล้ว normal ปรับ
คนเนียนไม่
เนียนมากอ่ะพี่โต๊ะตรงเนี้ย
ไอบอลวิ่งเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวแล้วรถอะไรมันเยอะแยะวะเนี่ย
เราสามารถกระโดดลงได้เปล่าวะ
ได้แล้วโดดลงได้แต่เราจะตายเลย
นี่เสียงเหมือนใครเดินเลยอะเพื่อน
ลองดู ใช่หรอ
เฮ้ยตรงนี้ประตูเปิดเท่ากับมีคนมาแล้ว
เอ้ยอาจจะเปิดไว้ตั้งแต่สร้างก็ได้
ไม่จริงไม่จริง
ใช่ใช่มีจริงมีจริง
เปิดก็ปิดได้ไหมวะ
เออ
แล้วเรายังไงก็รอดเลยฟรีโต๊ะเราอ่ะมันฆ่าเราไม่ได้หรอก
โอเคโอเคมันฆาตกรหาไม่เจอเลยครับเออไม่เห็นมีเลย
ยังไม่เห็นวี่แววมันเลย เนาะ
เฮ้ย
จริง
หรือว่ามันล่องหนมาวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีมีแต่ speed มีแต่ speed
มีแต่สเตจ
<laughs>
เดี๋ยวถ้าเราวิ่งไล่จับเราก็เล่นยากอยู่ดี
สุดโต่งเลยอ่ะ
เฮ้ยพิมพ์
พี่นัทผมหาพี่ไม่เจอ
พี่อ๋อพี่นั้นอยู่ข้างบน
เฮ้ยอย่าพูด
ไปบอกเขาทำไมเนี่ยเฮ้ย
อ๋อไม่
เฮ้ยมันขึ้นยังไงวะ
ข้างบนชั้นไหนไม่รู้ไม่มีทางขึ้นอยู่แต่ถ้าเข้าบ้านอ่ะ
อ๋อ <laughs> มันบอกมันรู้มันหา
<laughs>
ไอ้กูแบบนั่งรอน่ะ
เอ้ยอยู่ไหนกันวะทำไมมันเรียนจะหัว
เยอะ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 
พี่นัทเขาเห็นได้ไงอะว่าเราออกประตูแล้วอะพี่นัทอยู่ฝั่งนี้แน่เลย
เยอะ
อะไร
พี่โต๊ดตรงทางนี้ดิมันอยู่ตรงนู้น
รู้ได้ไงวะ
ไม่รู้
ไม่เห็น
ตรงไหน
ผมก็เห็นผมก็เห็นดิ
มันอยู่ฝั่งนู้นตรงนู้นตรงนู้นระวัง
ผมก็เห็น
ระวัง
ตรงไหนวะ
<laughs> มันไม่เจอหรอกเพื่อนเห็นไหมมันไม่มา
ใช่
มันยังไม่เจอเราเลย
นี่มันซอกอะไรเนี่ยใครทำทางอะไรวะเนี่ยเหลือ2 นาทีบายหน่อยบายหน่อย
เยอะ
มั้งมั้ง
ไปหน่อยเหรอมัน
ไป
อ่
อยู่ชั้นสอง
ไงอะฟิล์ม
า
อยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้นสูงครับ
อยู่กับอยู่แถวๆไอ้ฟิล์ม
ชั้นสูง เดี๋ยวมันใบง่ายเกินไปพี่นัทพี่ต้องใบเป็นรายละเอียดโดยตัวเอง
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นมันแล้วกูเห็นมันแล้ว
อยู่ชั้นสามอยู่ชั้นสาม
อยู่ชั้นที่ตกลงไป
มัน
พี่นัท
น่าจะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ชั้น 3แน่ๆ
ตาย
กูเห็นมันแล้ว
อู้
เอ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดี
พี่ฟรีโต๊ดสวัสดีครับ
เนียนอ่ะ
มันจะเดินไปทางมึงไงฟิล์มเดินไปทางมึงเลยไอ้เหี้ยเออ
ยังไม่เห็นไอ้บอสเลยอ่ะ ใช่เหรอ หายแล้ว
กูมาแอบอีกทางหนึ่งอ่ะมันต้องวิ่งกันวงกลมเลยกูต้องทวนเข็ม
พี่วงกลม
พี่ฟิล์ม
ไอ้ฟิล์ม
สวัสดีครับพี่ฟิล์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูว่ามันมาแต่ทางขวาเว้ยไอ้เหี้ยระวังนะ
นี่เลย
เปิดประตูแล้วครับโอ้โหเดินขึ้นบน
พี่พี่พี่
เสียงก็เปิดประตูเว้ยเสียงก็เปิดประตู
โต๊ะแล้วครับโอ้โหเดินออกไป เดินไปเดินมา
เอ้ยเอ้ย
เดินไปเดินมา เดินไปเดินมา
เราไอ้นี่ไหมบอสเราเพิ่ม sharpness ดาบไหม
ได้ดิมันจะได้ทีเดียว
ตี จุกได้อะ
เดินออกประตูไปแล้วลงบันไดไปแล้ว
เบรก
เฮ้ย มันอยู่ข้างหน้ากู
ไปหาไอ้ฟิล์มแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
พี่ฟิล์ม
ว้าวโดนกูมันเจอกูมันเจอกูปับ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 เรียบร้อย
ตาย ตาย ตายตาย
ไอ้ฟิล์มไอ้บอสอะ
ตาย ตาย
ไอ้ฟิล์มมันรู้ว่าเราอยู่ไหนไอ้ฟิล์มมันรู้ว่าเราอยู่ไหน
ไอ้ฟิล์ม เออไอ้ฟิล์มตีตกเลยว่ะไอ้ฟิล์มตีตกเลยว่ะไอ้โหด
กูตีมันโลกแล้วกูตีโลกมาแล้วกูตีมันโลกมาแล้ว
ไอฟิล์มต้องเพิ่ม
เกิน
sharp ดาบแล้ว
ใช่
มันมี knockback อะมันตีร่วงหลังคาเลยอะ
เดี๋ยว เอาดาบเพชรเลยเว้ยดาบเพชร sharpness 1อะไรเงี้ย
โอ้ย
ได้
ตายตาย
เดี๋ยว
พี่ฟิล์ม
นี่ข้างล่างข้าง
ตาย
อย่า
ล่างข้างล่างเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดประตูไม่ได้ปิดประตูไม่ได้
อ่
เอ
เฮ้ยทีหายละ
า โอ
อ้
เราก็มีไส้ศึกสีเนี้ย <laughs> มีตัวมันรู้จุดเราอะ
เอา เขาก็รู้ดิว่าเราแอบอยู่ไหนเพราะเขาอยู่กับ
เล้งตายเล้ง
เฮ้ย
เชี่ยใช่แล้ว
เล้งเล้งเล้ง
ได้เวลาแล้วล่ะ
เอาอะไรคิมเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เปิดกล่องไงวะ
อ้าวหมดเวลา
เอา
เออ
โอ้โหพอดีเลยอ่ะ
เอ
พี่ บอสพี่ไม่เห็นพี่ฟิล์มได้ไงอะพี่พี่ฟิล์ม
ไม่รู้
โอเคครับมาต่อกันตาที่2กันเลยนะครับใครจะไปสุ่มก่อนครับทุกคน
ใช่ครับ
คนที่ตายคนแรกคือ
เอาออกต้องเอาออกอันนึงนะเอาออกใช่ปะโอเคมา
พบกันจาก
เอาละครับเอาละครับ
นี่
ตาพี่แล้วครับ
รอดอะ
เป็น
ฮึบอุ้ยพี่จะเป็น
มันใจ รอด ครับจังหวะ
เวลาครับเดี๋ยวผมจับเวลาให้
ได้เลยนี่มันมีแค่ดาบใช่ปะ
เย่ มีดาบกับของอันอื่นอะเนี่ย
อ๋อมีธนูมี speed อุ้ยได้
ใช่
ไปยังไปยัง
เก็บไปให้หมดเลยยกเว้นดาบไม้อะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
ไปเลยไปเลย
เย้
โอเคไม่ถ้าพร้อมแล้วบอกเลยก็ได้เดี๋ยวหา
ยาฮู
ถ้าแบบถ้าแอบกันพร้อมแล้วบอกเลย
อ๋อได้เลย
จะได้แบบไม่ต้อง
ยาฮ
ได้เลย
นับนาน
ูยาฮู
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มกูมีทางตรงนี้ไอ้ฟิล์มกูมีทางตรงนี้
เอาพี่ ใช่เหรอพี่
พร้อมยัง
ไอ้บอสพร้อมยัง
ไปมุมนู้นไปมุมนู้นพอแล้ว
พี่นัท
โอเค
พอแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หานะ
ถ้าเขามาฝั่งนู้นพี่ก็ออกเลยนะ
ตรงไหนก็ได้ที่บ้านใช่ไหมครับตรงไหนก็ได้ที่ในบ้านได้เลย
ใช่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออหาแล้วหาแล้ว
จับเวลาเลยนะครับ6 นาทีไปเริ่ม
เอ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
มันเป็นกูริ้ว
ไม่ต้องเหมือนพี่โต๊ด
โอ้ยฟิล์ม
นี่
พี่ฟิล์มกับพี่ฟรีโต๊ดวิ่งไปด้วยนะ
เฮ้ยกู รอดเลือดกูเหลือครึ่งนึงอ่ะโอ้โหโอ้โห
โอ้เขานัวกันว่ะไอ้บอสเขานัวกันว่ะ
พี่โน้ต
เออเขานัวกันว่ะ
เจอแบบเฮ้ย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 พี่โน้ต
เอาไป
เอ้ยอะไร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 
พี่โน้ต
เออ
ไอ้ฟิล์มไม่ถึง1 นาทีฟิล์มแตกแล้วว่าอ่อนจ้า
เกินอ่อนเกิน
ทั้งคู่ใช่ไหม ชึบ
น่าจะนะครับ
พี่นัทพี่นัทพี่กดคลิกรัวๆเลย
เฮ้ยแต่กูเห็นมันมาชั้นนี้นะเว้ย
พี่นัทพี่ถือ stick แล้วพี่คลิกรัวๆ
ใช่มันคลิกรัวๆเลยเนี่ยคลิกรัวๆเลย
ขอคลิกรัวๆเลยเหรอ
มันไปหามึงไง
รัวๆบางบอกรัวๆว่ะ
มันมาปุ๊บมันก็ไปหามึง
ใช่ ไม่เป็นไร
อืม
นี่ไง
ไ
อยู่ไหนวะ
นี่ไง
อ้บอสอยู่หลังอ่ะ
นี่ไงแตกหนึ่งแตกหนึ่งแล้ว
อยู่ไหนวะอยู่ชั้นไหนวะเพื่อน
แตกสอง
ไอ้สองอ่ะ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเว้ยแตกสองเลยอ่ะเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ไอ้บอส
เหลือคนเดียวเหลือใครวะ
พี่นัท
เหลือไอ้เล้งเหลือไอ้เล้ง
เกมโหมดสามเกมโหมดสามเกมโหมดสาม
ดู
เฮ้
โอ้เล้ง
เหลือเล็กคนเดียว
ย
เล้งโอ้โห
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
ตอนนี้โคตรเร็วอะครับ
ตรง ตรงไหนวะ
ไอ้ตรงนี้กูหาทั่วแล้วอะ
จะไม่บอกว่าอยู่จะไม่บอกว่าอยู่สูงสุดของหลังคา
เหลือกี่นาทีครับ
สูงสุดของหลังคาเหรอ
ใช่เหรอวะ
เหลือ3 นาทีครึ่งครับ
มันปั่นหรือเปล่าไอ้บอสปั่นหรือเปล่า
โอ้ย พี่บอสปัน
ไม่บอก จะไม่บอกแล้วกัน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนจะมีบุคคลนิรนามที่มีนามว่าฟรีโต๊ะจะเห็นแล้วนะ
ไม่เห็นอะไม่เห็นเหมือนกัน
อ๋อ
ตรงไหนวะ
พี่ระวังนะ
อ๋อ
เสียง
พี่โดนตีคือล่วง
คนลงบันไดเลยฟิล์มลงบันไดแบบวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับหนี
เอาละครับ
กูเห็นแล้ว
แล้วครับ
เอาละครับ
พี่โต๊ะเห็นแล้วเห็นแล้วพี่โต๊ะ
อยู่ด้านบนสุดเพื่อนอยู่ด้านบนสุด
โดนครับโดน
เอ้ยตกตก
เฮ้ยอะไรอะ กูตายเลยเหรอ
ตาย
มีตัวตายมีตัวตาย
มาดิ มาดิเรียบร้อยเลย
มาอยู่ตรงหน้าต่างเอ้ยสวยสวย
อ้าว
เกมนี้จบภายใน
แล้ว
3-4 นาที
โอ้ย
เย้ปัญหาก็โหดอ่ะ
มันจะไวเกินจะไวเกินคนหาโหดเกิน
จะไปเกิน
<laughs> โดนตีตกเลยโอ๊ย
ว้า
อ่า
โอเค
พี่นัท
พี่นัทไปเป็น
พี่นัทเป็น
เหลือกูคนเดียวกูก็ต้องไปอยู่แล้วเนี่ย
พี่นัทเป็นพี่นัทเป็น
ท้อว่ะ
จับเวลาให้แป๊บนึงครับ
โอเค
ถ่วงเวลา
จะไป
ครับ
ถ่วงเวลาด้วยการปิดประตู
จับเวลา จับเวลาจับเวลาจับเวลา เอาไปเลยรถเข็น
ไอ้บอสเอามาเอาดิบอสเอาดิ
อะไร
มีใครกล้าแอบตรงนี้เปล่าวะ
เฮ้ยพี่ปรับเป็นตัว
โอ้ยตรงนี้มันติดบั๊กอ่ะโอ
พี่ปรับเป็นตัวใหญ่ได้ไหม
ไอ้พี่
้ my god
ไม่เอาดีกว่า
เราขี่รถหนีพี่นัทกันดีกว่า
โอ้ยติดบั๊กอ่ะ
เราพี่รถติดบังกับทีพีได้นะ
เอางั้นเลยเหรอ
ไอ้ พี่
อันหนึ่งเราตายกัน
ฮะ
ไอ้บอสขี่
หาที่ใหม่กันดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่โต๊ดสวัสดีครับ
มาดีมาดี
พี่บอก
กูแว้นเลยอ่ะ
อยู่ไหนดีวะ
ไอ้ฟิล์มอยู่ไหนวะ
จุดนี้มันช่วยกันได้
อยู่เนี่ย
ไอฟิล์มอยู่นู่น
นะพี่
พอๆกันเลย
อยู่นู่นเปล่าวะ
จุดนี้มันช่วยกันได้นะพี่ใครขึ้นมาตีหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงจะตีกูอ่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อ
โอ
ขี่รถเล่นเลย้ละกัน
อ่า
เปิดเสียงเกมดังๆดีกว่า
ไอ้เหี้ยมุดดินไปเลยอ่ะ เอารถคันนี้ขับไม่ได้เหรอ
อ่
เรียบร้อย
โอเค
า
ผ่านแล้วครับผมผ่านแล้วครับ
หายเลยครับ
พังพังรถพังรถพังรถ
ผ่านแล้วครับ
เฮ้ยอย่าพังเฮ้ย
ไอ้บอสเดี๋ยวกูใส่มึงบอสเดี๋ยวกูใส่มึงเอง
<chuckles>
ใส่อะไรวะ
ออกไม่ได้ตรงนี้
อืม
หาเจอก็กล้าไม่ตาย
ถือว่าเขาไม่ตายเลย
จริง
ยาฮูพี่ฟิล์มเอาไหมอยู่ด้วยกันไหมคะ
งอน
ไหนวะ
ยาฮู
ยาฮูสนุกว่ะพี่นัท
เดี๋ยว
แล้วเขาสนุกลื่นเลยก็เฉยเลยเนี่ย
ตานี้ก็จะเป็นตาสุดท้ายใช่ไหมฟิล์ม
เชลน
ชลัน
อยู่ไหนวะ
หายเจอครับหายเจอครับพี่นัท
พี่นัทเดี๋ยวผมใบให้ไหมเฮ้ย
อยู่ไหนวะ
แล้วอยู่ไหน
พี่เจอคนเดียวคือพี่รู้ทุกคนเลยอะ
โอ้ยกูงงห้องสมุดว่ะ
ห้องสมุดใครสร้างกันไม่รู้
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
งงจัดเลย
ไอ้รอจ้า
กูนี่แหละสร้าง
เอ้ยรถมา
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ทางเดียวที่ขึ้นได้
ปึ๊บปึ๊บขึ้นอยู่ตรงไหนแล้ววะ
เอาเขาก็รู้ดิ
ไอ้แก่นักซี
มาเฮียมาแล้ว
งั้นเรา
เฮ้ย
พ่อมาแล้วจ้า
ต้องมีคนพีชีพคนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครช่วยเลย
วิ่งก่อน
ไม่มีใครช่วยเลย
ไอ้บอสมาไอ้บอสมาไอ้บอสมาไอ้บอสกูตายแทนมึงบอส สู้กับมันไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็มาดิโอ้ย
มาดิพี่มาดิตาย
เอ้ยฟิล์มไอ้ฟิล์มอยู่ด้านหลังไอ้ฟิล์มว้าว
มาดิ
ไอ้บอสไอ้บอสที่มาเลยโอ้ยที่ไปหาไอ้บอสก่อนที่ไปหาไอ้บอส
ตายแล้วตี เดี๋ยวพี่โต๊ะอยู่ไหนวะ
แอบก่อนแล้วกัน
ก่อน แต่ว่าไอ้บอสเร็วๆ
อุ้ยตอนนี้ มีคนหาสองคนแล้วอ่ะ
ไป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 พี่นัทไปไป let's go let's go
<laughs> Let's go let's go
แอบก่อนแล้วกัน
ไปไปไป
<laughs> พี่พีทำอะไรอ่ะพี่พีทำอะไร
อะไรนะ
พี่พีทำอะไร
เร็วๆมันขึ้นรถมันขึ้นรถแล้วมันอันนี้ไม่ได้อ่ะ
ไงพิม
โอ้ยไอ้บอสทีพีมาได้ไงเฮ้ย
ไง
เฮ้ยว่ามันโกงว่ะ
ไอ้บอสไม่ได้บอสโกงไอ้บอสโกงไอ้บอสโกงไม่สนไอ้บอสโกง
เออ
วะ
อ่ะ ไปถูกก็ไม่ได้วะ
เอาไปไหนวะ
มาดีเร็ว
ยาฮูยา
เร็วเร็ว
แล้ว
ไปแล้วจ้า
มาขี่รถมาขี่รถ
ไอ้บอสโกงอ่ะไอ้บอสโกงอ่ะไอ้บอสโกง
ตาย
โรยขี้โกง
เกมโม3เลย
อ่ะ
อ่า
สวยเดี๋ยวพี่โตคนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวผิดตัวว่ะ
เดินปิดตัวคนเดียว
เวลาเท่าไหร่แล้วเวลา
เวลาเหลือ1 นาที
เอาจะหาเจอไหมวะอยู่ตัวไหนไหม
พี่โต้หาย
บายบาย
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
ไม่บอกไม่บอก
ว่าอยู่ในอันนั้นแน่เลย เอาน้อง
ทำไม
ไอ้บอสอี
ไอ้บอสบอสโกงไอ้บอสเกียร์ไอ้บอสโกง
ก็ขี้โกงอะทุกคนดูดิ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 โอ้ย
อย่าลืมไป dislike ช่องมันอย่าลืมไป dislike ช่องมัน
เอ้ยไปดิไลน์ช่องไอ้บอสอะ
ไม่คือหาได้
เอ้ยตกไปดิตกไปดิคนขี้โกงต้องตกไปคนขี้โกงต้องตกไป
เรียบร้อย
พี่นัทไป
อยู่ไหนวะเฮ้ย
ไป ไป
ไอ้บอส
ไป ไป
ไปไหน
ไป
มึงมาฆ่ากู ไส้ศึกอีกไส้ศึกไอ้เหี้ยไส้ศึกยิ่งกว่าไส้ศึกเลย <laughs> ด้านบนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยผมเจอ
โอ้ย เอ้ย
ไหนวะ
ผมจะไม่บอกพี่เว้ย
โอ้โห
โคตรเนียนเลย
ไอ้เหี้ยปีไอ้เหี้ยขี้โกงอ่ะบอส บอสขี้โกงยังวะ
teleport เลยเหรอ
เอฟเฟกต์ล่องหนเลยเอาหายไปไหนแล้ววะพี่นัทเขาอยู่ชั้นล่าง
น่ารัก พี่นัทเขาโคตรเก่งเลยอะ
เออนี่ไปกู support มึงอยู่
keep speed ด้วย keep speed ด้วยดูดิอยู่ไหนวะ
เอ้ยขี้โกง
อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ
ดีแล้วแล้วแล้ว
<laughs> กูคือ The Flash
วิ่งโคตรไวเจอแล้วเจอแล้ว
แล้ว
ไอ้เหี้ย
เจอแล้ว
เอ้
ทุกคนครับดูไอ้บอสนะครับผม
ย ไปดิไลน์บอสเลยครับ
เหลือ 15 วิอ่ะ
จริงไม่ต้องมีใจอยากไอ้บอส
มาแล้วมาปิด
ไอ้บอสโดน dislike แน่
โอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพวกเรานะครับผมก็
เอา
นัทซี1209 BTK Boss X คา
ไป
อ่านไงครับอ่านไงครับ
ค่ะแค่ใครแซ่บอะไร
บอกว่าไอ้สตาร์ทเกมเมอร์ไหม
ไม่คาใครอ่ะ
เกมเมอร์
โอเคครับผมก็กดไลค์ทุกคนในช่องนี้เลยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายค่ะ
บาย